ที่มาทางร้านต้องจะเป็นหอยนางรม แซลมอนนี้ก็จะเป็นสดวันต่อวันนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อเหมียวค่ะ
พี่เหมียว
ร้านประจำยำแซ่บเมื่อก่อนอยู่ริมฝั่งฟุตบาทค่ะก่อนที่เราจะมาอยู่ที่นี่นะคะ
ครับ
มาอยู่นี่เข้าปีที่ 3 เมื่อก่อนยำยังไม่ค่อยมีคนฮิต เมื่อ 6 ปีที่แล้วเราก็เลยคิดว่าเราจะขายอะไรจุดเปลี่ยนที่ว่าคนยังไม่ค่อยให้ความสนใจนิยม
ครับ
ที่สกลน่าจะเป็นร้านเล็กๆ แล้วก็แรกๆ จุดพลิกผันก็คือเนื่องด้วยลูกค้าเราเยอะขึ้น เมนูที่ขายดีหนึ่งอันดับหนึ่งจะเป็นยำมาม่า
เอาจี
ยำมาม่านี่คือ
เป็นอย่าง
ราคามันจะเริ่มที่ 60 บาท
60 บาทหนึ่ง
ใช่ ก็จะใส่ มีไส้กรอก มีหมูยอ เล็บมือนาง ปลาหมึก กุ้ง ราคา 60 บาท คือ
บ่
เมนูตรงนี้น่ะ 60 บาท จะเป็นเมนูที่ขายดี ยำที่ฮิตฮอตที่มาทางร้านต้องจะเป็นหอยนางรม เพราะว่า
หอยนางรม
เรามั่นใจว่าหอยนางรมที่ร้านเราสูตรจะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นมันจะเป็นน้ำยำสูตรเฉพาะของทางร้านเคล็ดลับวัตถุดิบเราใหม่วันต่อวัน
บ่ ครับ รสใหม่ นี่คือยำที่มีอยู่ในร้านบางส่วนเลย
อันนี้ยังบ่เบิดแม่นบ่ครับนี่
ว้ายยังบ่เบิดเด้เบาภูผาตอนนี้มาเริ่มต้นจริงๆแล้วร้านนี้จะไม่มีแค่ยำมีเรื่องของต้
โอ้โฮครับ ครับ อันนี้คือ
มหยังเหนียว
อันนี้ต้มหม้อไฟบ่ผมได้ยินผมว่าอ๋อต้มยำ
ต้มยำสนอก ต้มยำครับนี่เป็นต้มยำทะเลก็มีด้วยนี่ครับลองชิมเบิ่ง
ครับผม
เบ้าภูผากินเข้าไปนี่ครับมีปูเน้นๆมีกุ้งมีปูเอาชิมเบิ่ง
ครับ นี่นะครับเนาะต้มยำนะครับ
เอาดูเอาดูเอาดู
อืม
ต้มยำมันต้องสดน้ำเฮ้ย
อื้อฮือสดน้ำนำบ่เนี่ย
สดน้ำอันนี้คือต้มยำน้ำข้นๆเลยครับพี่น้องครับเป็นต้มยำเรียกว่าเป็นต้มยำทะเล
อืม
แล้วก็เราจะมาชิมน้ำ นี่เห็นปะข้นๆ
โอ้โฮ เป็นจั่งใดแซ่บ
โอ้ยแซ่บ
โอ้ย
พาร์ทของต้มยำอร่อยยำหอยนางรม
อืม
เอาเบิ่งด้วยตัวหมักหอยอยู่ป่ะ
ผมมักหอยครับ
หอยยัง
หอยนางรมเนี่ยแหละครับอืม
บ่ หอยแนวอื่นเนี่ยบ่หมักบ่
โอ้ก็มักอยู่ครับ
หมักอยู่เนาะ จัดไปคำใหญ่ๆกันเลยทีเดียว
นี่นะครับ
น้ำยำเบิ่งสังเกตน้ำยำพี่น้องครับเรื่องของน้ำยำมันจะข้นๆแบบนี้แล้วก็กินกับหอยตักลงไปแล้วมันจะคำใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็อุ้ยแซ่บพิเศษเลยเรื่องนี้
นี่ครับผม
กูถือไฟอย่าน้ำลายไหลไหมล่ะ ว่าได้เลยครับ
นัวครับนัวหรือ
นัวมาก
ทางหอยและน้ำยำมันเข้ากันครับ
นี่คือทำ แม่นบอก
แม่น
พอดีเลยได้อร่อยมากสดๆครับพี่น้องครับ เรื่องของ ปลาดุกบ้านเฮาครับพี่น้องครับ
แซลมอนพี่ปลาดุกนั่นไหนเดี๋ยวนี้โอ้
<laughs> เป็นปลาแซลมอน
ไปไหนพี่โรม อันนี้คือเนื้อปลาแพงไงตัวนี้
หวานเนื้อปลามันสดมาก
กับอีกอย่างถ้าเราซื้อแซลมอนมากินธรรมดามันสิแพงแต่ว่าอันนี้เอามาเห็ดเป็นยำราคาแค่เริ่มต้น80
นั่น
บาทสำหรับยำแซลมอนนะผมเห็นนะ
แม่นบ่
แม่นครับราคาถูกเฮง
นะ
มันต้องได้แง่
หอยแครงครับพี่น้องยำหอยแครง ครับ
สวบเอาปานยัง
ยำปูม้าสด สดสดใหม่ๆอันนี้ราคาก็ไม่ได้แพงเลยนะนี่
ครับ
หลักสิบนะครับนี่ เนี่ยแล้วสดอร่อยมากเลยเป็นยำน้ำปลาร้าแสนอร่อย
กรอบแกรบกรอบแกรบเลยยำแต่ละบาท
หวาน ต้องบอกว่าของร้านยำเราเนี่ยมันสด
ครับ
วัตถุดิบใหม่ มันก็เลยทำให้ยำมันอร่อย
ครับ
บวกกับน้ำยำที่แบบปรุงมากพิเศษ
ทีเด็ดของทางร้านเลยน้ำยำเขา
อันนี้ตัวลองเบิ่ง
นะอันนี้เป็นยำมาม่านะครับอันนี้คือแม่ค้าออกจากปากแม่ค้าเลยว่าตัวนี้ขายดีที่สุดนะครับผมเป็นยำมาม่าที่กินง่ายถือว่ากินง่ายนะครับผมแล้วก็เด็กน้อยมักสั่งกินนะครับ
ขายดี แมนแมนแมน
นะครับผม
เป็นยำมาม่า กินจะแซ่บเนาะ อันนี้เป็นข้าวผัดครับจริงๆแล้วมีข้าวผัดหลากหลายเลยครับเป็นข้าวผัดที่เพิ่นเฮ็ดมาแล้วอันนี้ตัวนี้จานใหญ่ผู้ใดมาเป็นหมู่คณะสั่งมาเลยจานใหญ่ๆบึ้มๆแบบนี้แล้วก็กินเลย ห้องจากนั้น ยังมี พาร์ทของ
เป็นไก่ทอด
เอ็นไก่ทอด
นะครับ
แซ่บเพื่อน
อันนี้คือขาดไม่ได้เลยในช่วงแบบอาหารในเวลาแรงประมาณนี้
ครับมาอีกเมนูนึงเนี่ย
อันนี้ได้ผมได้ยินว่า
คืออะไรนี่ ซาซิมิ
ครับผมเป็นซาชิมิแซลมอน
ลองเบิ่งดูตัว
เป็นหมักที่เห็นอยู่ตรงนี้คือเป็นสองน้ำจิ้ม
อันนี้ซีฟู้ด
ครับผมอันนี้จะเป็นซีฟู้ดและอันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็จะเป็นซอสญี่ปุ่นแล้ว
แมนครับ
กับวาซาบิ
ครับผมเดี๋ยวขอลองกับซีฟู้ดก่อน
เอาแบบ ซีฟู้ดบ่
นะครับผม นะฮะนัวๆเลยตรงนี้ครับ
จำไป เป็นไดซีฟู้ด
ผมรู้สึกผมหมักน้ำจิ้มซีฟู้ดตรงนี้พี่โรม
ไปยัง
มันเข้มข้นนะครับมันได้ความจี๊ดจ๊าดแบบ
จีจานเลย
ครับผมที่ลองซิมเบิ่ง
บอก หาก็เคยกินแซลมอนในน้ำจิ้มซีฟู้ดกับมื้อนี้แหละ
เป็นไง อันนี้ผมรู้สึกผมหมักเลยซีฟู้ดร้านนี้แม่นครับ
เนาะ เปรี้ยว อร่อยแล้วมันจะมีความหอมของน้ำปลา
แม่นครับ
แล้วอย่างงูบ่ มันไปกระทบกับเนื้อ มันความมันตัดแบบ อุ้ย
หมักครับหมักแนะนำเลยครับสำหรับคนที่จะมากินร้านนี้ครับผม
แนะนำเลย เนาะ
ของที่เราใช้จะเป็นของที่มีคุณภาพหมูยอนี้ก็จะเป็นของน้องนิดนะคะหอย
ครับ หอย
ปูม้าก็สดนะคะปูม้าจะมี2ขนาด
ครับ
ถ้าสมมุติว่าสั่งปูม้าสดราคาจะบวกขึ้นมาหน่อยจะเป็นปูม้าแบบนี้แต่ที่ลูกค้าเราเยอะเพราะว่าเราเน้นใส่ใจในวัตถุดิบในทุกขั้นตอนอะไรแบบนี้นะคะ
อืม
จับผิดจับถูกละค่ะที่แรกวิ่งตลาดนัดเมื่อก่อนจะมีงานถนนผ้าคามนึกออกไหมคะผ้าคามเราเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วเรื่องลือมากใช่คนก็จะเยอะ
อืม อืมอืมช่วงแรกๆครับ
จุดแรกก็จะไปขายอยู่ถนนผ้าคามค่ะ
ครับ
เรามีความสุขที่ได้พูดได้คุยกับลูกค้าได้ทำในสิ่งที่เราชอบเพราะว่าเราชอบค้าขาย
อืม
เมื่อก่อนเราไม่ได้ขายยำเราก็เริ่มจากตำน้ำพงน้ำพริกเมื่อก่อน
ครับ
ร้านประจำยำแซ่บนะคะจะอยู่ตรงข้ามกับเซเว่นถนน ITU หรือร้านรุ่งเรืองซึ่งมานี้จะเห็นเป็นจุดเด่นยูเทิร์นแรกของถนน
ครับ
ITU เลยถัดจากวันสบายมานะคะก็ขอฝากร้านเล็กๆร้านแบบบ้านๆนะคะ
อืม
ชอบสไตล์แบบไหนมาก็สั่งแม่ค้าได้กันเอง